อย่าไปกระทบกันโอ๊ยๆๆโหก็ตัวบิวราห์เนี่ยนี่ก็แหมบ่ออะแลๆเบ็ด

नाដతनाដਦनाដਨਦਦ नादਦਦनाដ ਹੋ मा bye byeకట